สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็สำหรับช่องคนพันธุ์ช่างก็ มี โรแทก บี ที ยี่สิบ นะครับ ตัวนี้ มาชุดกกหางชุดแฮนด์อะไรแบบนี้เลยนะครับแต่ว่า สภาพภายในแย่นะครับเสียหายหมดเลยผมก็ เปลี่ยนก้าน อัดก้านเปลี่ยนลูกปืนข้อเหวี่ยงแล้วพอกเพลาข้อเหวี่ยงแล้วเพราะว่าเพลาข้อเหวี่ยงช่วงท้ายเสียนะครับ แล้วก็ฟ้านเป็นลูกปืนแหวนแล้วก็ เขา ซี ดี ไอ เขาวางมาแล้วแต่ว่าเขาออกติดกับ กระจาดด้วยผมก็แปลงใหม่มา ทำเก็บรายละเอียดใหม่นะครับให้มันอยู่ตรงนี้ครับแล้วก็ เปลี่ยนน็อตใหม่ทุกตัวนะครับ น็อต แข้งน็อต ปกหาง น็อตตีนเสื้อน็อตฝาสูบเปลี่ยนใหม่มานะครับใส่เป็นน็อต แข็งแล้วก็ ถ้าพวกน็อตพวกนี้จะเป็นน็อตปีกให้มันดูดีมีชาติตระกูลนะครับแน่ แล้วก็เข้ามาเป็นสองกระบูนะครับเป็นใส่กระบูทีแซดมาเจ้าของให้เป็นกระบูเดียวแล้วผมก็ซื้อตัวนี้มาใส่ใหม่แล้วก็ใส่เป็นเหลี่ยมฝาดำนะครับ ให้มันดูดีมีชาติตระกูลนะครับแล้วก็ เดี๋ยวเราจะติดปั๊มกันครับ เราพอติดปั๊มเสร็จผมจะลองสตาร์ทดูนะครับ อ่าใส่คันเร่ง ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ พอดีคลิปตอนต้นที่ผ่าทำผมก็ได้อัดไว้แต่พอดี มัน โทรศัพท์มันมีปัญหาเลยก็เลยไม่ได้ เอามาลงไม่ได้นะครับก็เอาท่อนประกอบใกล้เสร็จก็ดีนะครับคลิปจะได้กระชับหน่อยครับ เพราะว่า บี ที ยี่สิบ ผมก็ลงไปหลายตัวแล้ว เอาลองดูแบบ น้อยๆบ้าง ตอนนี้ก็เหลือแต่ขั้นตอนติดปั๊มนะครับ ผมก็จะทำขา มันยึดกับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราหาน็อต ความยาวให้มันใกล้เคียงพอดีพอดีนะครับแล้วก็ ปั๊มเราจะติดไว้ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม ให้ใกล้ๆกับกระบูนะครับผมจะติดใกล้ๆกับกระบูเลยให้มัน แล้วก็ต่อสายลงไปหา กระลอนเชื้อเพลิงครับ อันนี้เจ้าของเอาไปใช้งานในเขื่อนป่าสักนะครับ วิ่งหาปลาวิ่ง รับคนในเขื่อนป่าสักนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนเขาบอกว่าอยู่เขื่อนป่าสัก เขื่อนป่าสักประเทศไทยน่าจะมีที่เดียวนะครับ น่าจะมีที่เดียวแต่ผมไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนนะ <laughs> ยังไม่เคยไปเที่ยวเลยครับ อันนี้ก็สายฟิตขึ้นมาจาก แข้งนะครับมาเข้าปั๊มนะครับ ครับช่วยมัน อืม เดี๋ยวเรา ใส่ชุดปั๊มเสร็จแล้วเราลองสตาร์ทกันดูนะครับแต่สตาร์ทผมจะยกลงจาก บนโต๊ะเนี่ยนะครับเพราะว่าบนโต๊ะนี่สตาร์ทไม่ได้นะครับผมไม่มีแรงดึงมันสูง เดี๋ยวเอาสายยางใหม่ มาแล้ว อ่า เดี๋ยวผมจะใส่กรองสักหนึ่งลูกนะครับ มาแล้วนะครับอ่า เราจะใส่กรองก่อนเข้าคาบูนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดเราใส่จากขึ้นมาปั๊มมันจะ ทำงานหนักหรือว่าอาจจะโดดจากถังเชื้อเพลิงไม่ค่อยดีนะครับ เอาเป็นว่ากรอง ก่อนเข้าคาบูนะครับ นี่เป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ต่อจาก ปั๊มขึ้นมา ต่อจากกระลอนปั๊มลงกระลอนเลยครับอ่า อันนี้เราก็ เดี๋ยวสายล้นอีกรูก็ต่อนี้ให้เขานะครับ โอ้โหสายมันต่างแล้วกัน เดี๋ยวนี้มันสายกลับ นี่ครับอันนี้กลับลงกระลอนที กันล้นนะครับ เพราะปั๊มรุ่นนี้ ปั๊มรุ่นนี้แรงอยู่นะครับเพราะว่า มันเป็นปั๊ม ออกสองรูนะห้าเหลี่ยมแรงนะครับ เดี๋ยวเราก็ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ ชุด ปั๊มนะครับ ชุดทางเดินน้ำมันนี่เราเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็ ยกลงจากโต๊ะข้างล่างไประวางล่างครับแล้วลองเราจะลองสตาร์ทกันดูนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาเราลองติดกันดูซิว่าเพิ่งเพิ่งจะประกอบไปใหม่ยังฝืดตึกเลยนะครับเนี่ย แต่ถามว่าลื่นมันก็โอเคว่าลื่นแต่ว่า หมายถึงยังต้อง run-in อีกนะครับ เพราะว่าฟิตใหม่ฟานใหม่ โอเค เดี๋ยว เรามายกลงข้างล่างแล้วเดี๋ยวมาดูสตาร์ทกันครับ ผมหากระลอนกระลอนน้ำมัน มาเตรียมสตาร์ทกันนะครับ ก็ผมก็ได้ต่อสายน้ำมันนะครับนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเรามาลองติดกันดูนี่ แต่ว่าผมจะดึงไหวหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่า มันยังฝืดอยู่เลยครับเนี่ย มือเดียวดึงไหวเปล่าไม่รู้ ถ้ามีคนเร่งให้จะจะดึงง่ายหน่อยครับ เอาเดินเบานิ่มดีนะครับ ได้เลย นะครับ ท่อเดิมนะครับ เดี๋ยวเราลองเบาอีกสักหน่อย อ่า เดี๋ยวลองดึงอีกทีนะครับ เบิ้ลกับเสียงรวมนะครับโอเค คือระบบไฟแล้วก็ได้ฉายเฉยที่นิ่งเรียบร้อยไปแล้วเดี๋ยวลองที แต่สตาร์ทหนักนะครับต้องบอกก่อนว่าสตาร์ทหนัก เพราะยังฟิตอยู่ตัวนี้แล้วผมก็ดึงไม่ไหวด้วยเรื่องเรื่องใช่แล้ว นิ่มเลยครับ เบานิ่มเลย โอเคนะครับ เจ้าของพร้อมส่งงาน โอเค ถ้าเกิดใครเข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องคนพันช่าง เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ